เดี๋ยวก่อนทุกท่านอย่าเพิ่งกดออกคลิปนี้นะแล้วก็อย่าเพิ่งกด skip ด้วยช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด sub เป็นคนละทีได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยเพื่อให้คนได้รู้จักช anel นี้ของผมแล้วก็รู้จักคลิปนี้ของผมด้วยนะ อ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่ช่วยกันนะสำหรับใครที่ยังไม่กดก็ถือว่าขอร้องแล้วนะช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยนะ ถือว่าเป็นคำขอร้องจากตัวผมแล้วกันนะโอเคเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หากท่านด้วยเดี๋ยวผม Samegi Navin โยเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 1.3 ซึ่ง patch นี้เนี่ยก็มีอะไรอัปเดตมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยแล้วก็ patch นี้นี่ก็มีการอัปเดตทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักเข้าใหม่ ที่ไฮไลท์จริงๆของ patch นี้เลยก็น่าจะเป็นทางฝั่งของตัวละครที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็ ทางฝั่งของ Simulate Universe อันนี้แหละโคตรสนุกเลยที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะกับการแม่งก็โคตรยากเลย แล้วก็ทัวร์ทีละอย่างก็แล้วกันนะสำหรับตัว Simulate Universe เนี่ยก็มีทำการเพิ่ม path เข้ามาใหม่นะซึ่งก็เป็น path แพร่พันธุ์ป่ะผมจำชื่อ path ไม่ได้แล้วแต่ เป็น path ที่มีความสามารถเกี่ยวกับแต้ม skill นะ แล้วก็เพิ่ม เกี่ยวกับไอ้นี่เข้ามาใหม่ด้วยรู้สึกว่ามันจะเป็นด่านแยกออกมาของเจ้า Simulate Universe เลย หน้าตา interface ของ หน้า UI ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งไอ้ที่เขาแยกมาจาก Simulate Universe ก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ ก็จะแยกกับด่านที่เราเล่นแบบโดยปกติโดยทั่วไปเลย โอเคสำหรับด่านนี้เนี่ยมัน คอนเทนต์เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรก็ รู้สึกว่าจะมีไว้เพื่อขยายเนื้อเรื่องทางฝั่งของพวกเทพดาราอะไรพวกนี้นะก็เพิ่มคอนเทนต์ อะไรมานิดหน่อย ค่อนข้างที่เยอะ patch นี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับ Simulate Universe ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ ของรางวัลเนี่ยถ้าคุณผ่านได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่พอสมควรเลย ซึ่งผมก็สามารถผ่านได้อยู่ประมาณนี้แหละติดอยู่ที่ระดับ3นะ ก็ของรางวัลก็ค่อนข้างโอเคก็ไม่ได้แย่ โอเคก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะก็ให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันเอาเองแล้วกันนะผมไม่ขอพูดอะไรเยอะก็แล้วกันเอาเป็นว่ามันสนุกสนุกโคตรๆเลยแล้วก็ส่วนเมื่อกี้ map ที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมีเป็น map ใหม่ทางฝั่งของเจ้าหลัวฝูนะ รู้สึกว่าจะเป็นที่นี่จะเป็น map ใหม่ที่เพิ่มมา map เดียวนะปัจจุบันนะ patch 1.3 ตอนนี้นะ ก็จะเป็น map เป็นตรอกที่เป็นเกี่ยวกับย่านการค้า ส่วนใหญ่ถ้าที่เห็นเด่นๆก็จะเป็นการค้าเกี่ยวกับพวกอาหาร ซ่อมบำรุงเครื่องจักรอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะ ก็มีเป็นประมาณนี้สำหรับแบบใหม่ แล้วก็ map ใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีกิจกรรมให้เราได้เล่นด้วยก็คือ เอาง่ายๆอีเวนต์นี้มันก็ให้เราเล่นเป็น คนส่งของแหละ ถ้าคุณเล่นกิจกรรมนี้ได้ตามที่กำหนดคุณก็จะได้ตัวละครฟรีมาหนึ่งตัวเลยก็คือชูซัง ตอนนี้ผมก็ได้เล่นเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงกิจกรรมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากให้เราส่งของ simulator นะส่งของ simulator ก็ให้เราไปจัดการนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเรื่องนิดหน่อยเกี่ยวกับ map นี้นะ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนก็ได้มีการอัปเดตตัวละครเข้าใหม่ตามที่ผมบอกจริง patch นี้นี่มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่3ตัวก็คือ Dan Heng เจ้ายนจันทรา ร่างมังกรแหละแล้วก็จะมีทางฝั่งของเจ้า ฟู่ฉวน เป็นตัวละครสายอนุรักษ์ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยตัว ไอ้ตัวหัวชมพูไอ้เจ้านักพยากรณ์ แล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวนึงเป็นตัว support 4ดาว รู้สึกว่าจะชื่อว่า lynx มั้งถ้าที่จำได้นะซึ่ง patch นี้ผมก็ยังไม่เปิดเจ้า Dan Heng นะครึ่งแรกนะผมจะไปเปิดเจ้าฟู่ฉวน ผมจะทำทีม mono quantum แหละเอาง่ายๆก็ไม่น่ามีอะไรมาก สำหรับ patch ครึ่งแรกนะ แล้วก็มีการเพิ่มเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่จะเป็นเนื้อเรื่องของ Dan Heng แล้วก็เนื้อเรื่องของลูก้า ซึ่งผมก็เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วยกเว้นของลูก้านะยังไม่ค่อยมีเวลาเล่น ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับ patch แรกนะ เอาจริงมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมทำการเช็คอินไปแล้วเรียบร้อยก็คือ กิจกรรม login นะ login รายวันได้ตั๋วทอง ก็ผมก็ได้ทำการ login ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ รู้สึกจะมีแทบทุก patch เลยมั้งเนี่ย <laughs> patch หน้าจะมีอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะไอเช็คชื่อและได้ตั๋วทองเนี่ย ก็อันนี้ผมบอกมีตัวละครเข้ามาใหม่แล้วก็ live call ของตัว Dan Heng เขาเรียก Dan Heng แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักใช่อันนี้เป็นเนื้อเรื่องหลักที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะผมจะไม่ spoil แล้วว่ามันเกี่ยวกับอะไรแล้วกันนะเป็นเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนต่อมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Dan Heng แล้วก็จะเป็นลูก้าที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วแล้วก็กิจกรรม เล่นส่งของ simulator แล้วก็เช็คอินรายวันได้10ตัวประมาณนี้ แล้วก็รอยแยกมิติ drop relic ใน simulate คูณ2ตอนนี้ก็ยังไม่มานะ ก็ Simulate Universe หายนะแห่งแมลงผมก็ทัวร์แล้วก็เป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่โคตรสนุกนะแนะนำให้มาลองเล่นกันเอาเองก็แล้วกันนะโคตรสนุกอะสำหรับคอนเทนต์นี้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์นี้อยู่ถาวรไหมแต่จากที่มันเขียนเนี่ยน่าจะอยู่ถาวรแหละไอ้เจ้าคอนเทนต์เนี่ยนะ ไอ้หายนะแห่งมวลแมลงเนี่ยน่าจะอยู่ถาวรอะ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้รู้จักกับพวกเทพดาราองค์อื่นๆด้วยมั้งจากคอนเทนต์ไอ้เจ้าหายนะแห่งมวลแมลงอะนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยได้ไม่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีไม่แย่ รู้สึกว่าจะเพิ่มบอสตัวใหม่มาด้วยหรือเปล่าเอ่ย เท่าที่เห็นแบบแวบๆอยู่นะเป็นบอส ของปั้นตัวละคร รู้สึกว่า add เข้ามาใหม่ 2-3 ตัวหรือเปล่าหรือมันมีนานแล้ว อาจจะมีนานแล้ว3ตัวนี้นะอาจจะมีนานแล้ว แล้วก็ลืมสิ่งนี้ไปได้ไง อีกหนึ่งอย่าง เดิมทีเนี่ยไอ้เจ้าพลังงานของคุณเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณที่ จาก patch เก่าเนี่ยจะมีอยู่ที่180ใช่ไหมอันนี้เขาได้ทำการอัพมาอยู่ที่240ก็ฟาร์มได้เยอะขึ้นแล้ว แล้วก็สำหรับไอ้เจ้าเม็ดสีฟ้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติทำหน้าที่อะไรก็คือ มันจะทำหน้าที่เก็บ ไอ้เจ้าพลังงานเนี่ยถ้าคุณสมมุติว่าพลังงานหลักอันเนี้ยคุณเต็ม240แล้วใช่ป่ะทุก18นาทีเนี่ยมันจะเก็บเอาไว้ดองอยู่ที่นี้นะท่านผู้ชม แล้วก็จะสามารถเก็บพลังงานได้สูงสุดถึงเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะถึงที่มันบอกก็แหละ240เอ้ย200เอ้ยไม่2,400หน่วย ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลา18นาทีในการเก็บนะ ถ้าสมมติไอ้เจ้าพลังงานหลักคุณเต็มอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่เขาอัปเดตมาผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากๆเลยเพราะว่ามันทำให้ผมสามารถฟาร์มได้เยอะขึ้นนะปกติ ผมจะสามารถฟาร์มได้ประมาณที่ประมาณ 3-4 ครั้งนะแต่พอเป็นอันนี้ผมฟาร์มได้ประมาณ 4-5 ครั้งเลย ก็ประมาณนี้ โอเคสำหรับ patch นี้ก็อันนี้เป็นครึ่งแรกนะเดี๋ยวผมพาไปดูครึ่งหลังทางฝั่งของตัว YouTube Official เลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ทางหน้าฝั่งของ YouTube Official แล้วมาดูเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็ผมจะมาทัวร์ทางฝั่งครึ่งหลังนะอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมบอก ตัวเจ้าทางฝั่งของ lynx เป็นตัวละครสีดาวเป็น support นะเป็น ผมลืมชื่อผ่านอะเฟื่องฟู นางเป็นตัวละคร support รู้สึกว่าจะมีสายเลือดที่เกี่ยวกับพวกเจอพาดกับเซอร์วอลด้วยว่ะ เป็น สายเลือดรอนโดจำชื่อตระกูลไม่ได้แล้วเอาว่าเป็นน้องเล็กสุดในบรรดาสามพี่น้องนะ เป็นเจอพาดน่าจะเป็นน้องคนกลางเซอร์วอลนี่พี่คนโต น่าจะประมาณนี้ ก็ Simulate Universe ที่ผมได้ทัวร์ไปก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่แม่งผมรู้สึกว่าสนุกนะ ก็ไม่แย่สำหรับคอนเทนต์นี้แล้วก็เป็น part ใหม่ part ใหม่หน้าตา skill ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งผมก็ยังไม่สามารถปลดล็อก part นี้ได้นะผมยังเล่นไม่จบนะเพราะว่ามันต้องมีเงื่อนไขในการเล่นให้จบ ผมไม่รู้ว่าเล่นให้จบในที่นี้ก็คือเคลียร์ story ของทางฝั่งของเทพดาราให้หมดหรือเล่น ระดับ 5 ให้จบไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะมี life clone อันใหม่นะ ก็จะเป็น life clone ลบล้างนะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะอยู่ในร้านค้าของเฮอร์ท่ามั้ง ถ้าที่จำได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมพูดเลยไอ้เจ้าส่งของ simulator แหละก็แบบที่ผมบอกกันนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์ที่สนุกไหมก็หนุกอยู่พอสมควรเพราะว่าเราจะได้เห็นการพัฒนาใน ย่านการค้าเนี่ยค่อยๆมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชม ก็โอเคในระดับหนึ่งก็ไม่ได้แย่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในกิจกรรมละที่ ครึ่งแรกเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะอันนี้น่าจะเป็นของทางฝั่งของครึ่งหลังนะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้ทางฝั่งของกิจกรรมนะ ดูจากโดยรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่มันดูน้อยๆแต่หลักๆเนี่ยเราจะวนกันอยู่ใน Simulate Universe ซะมากกว่าเพราะคอนเทนต์หลักๆเนี่ย Simulate Universe เนี่ยแม่งสนุกมากท่านผู้ชม ให้ลองไปเล่นกันเอาเองก็แล้วกันนะแม่งโคตรสนุกเลย ก็เป็นประมาณนี้เราตัดกันไปที่รีวิวตัว Dan Heng เลยดีกว่าป่ะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง test ของตัว Dan Heng แล้วซึ่งสภาพหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัว Dan Heng นะ สำหรับการโจมตีปกติ ก็ มีเป็นประมาณนี้ <laughs> ก็มัน ก็ดูเท่นะนิ่งๆมาดคูลๆ ก็โอเคก็ไม่ได้แย่ สำหรับทางฝั่งของตัว skill E ก็จะมีเป็นประมาณนี้ จะเป็น skill buff ทางฝั่ง การกดคลิกซ้ายนะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ถ้าคุณกด buff นะ
雲銀魚水。
ก็จะเป็นการ dash เข้าใส่ศัตรูนะแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ในการเดินทางให้ด้วยนะ ก็ดีในระดับหนึ่งนะ ก็ถามว่าไอ้ buff นี้มีใช้แล้วมีวันหมดไหมก็มีต้องเห็นปะแบบที่ผมพูดใช้แล้วมีวันหมดไหมก็อันเนี้ยมีหมดแล้ว <laughs> ก็มันอยู่สักพักหนึ่งแหละก็ใช้เดินทางได้ในระดับหนึ่งไม่เท่าเจ้าอยู่กงป่ะ
魚水。
ประมาณนั้นอ่ะเราเทคเลยว่ะ ทางฝั่งของตัว Dan Heng เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายทำลายล้าง ธาตุจิตภาพ รู้สึกว่า skill ของเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการ
困りました。
stack skill ตัวเองได้ซึ่ง stack skill ตัวเองได้ประมาณ3ชั้นด้วย
諸悪退散。
ผม buff รับ Dan Heng แล้วกันนะหน่อยกัน ซึ่ง skill ของ Dan Heng ก็แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้สามารถซ้อนทับได้3ชั้น อันนี้คือชั้นแรก ชั้นแรกเนี่ยเราจะสามารถตีได้แค่ตัวเดียว เป็นชั้นที่2เนี่ยเราตีได้3ตัวแล้ว พอเป็นชั้น3ปุ๊บเราก็ตีได้3ตัวเหมือนเดิมแหละ แต่รู้สึกว่าจะตีแรงกว่าเดิมมั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องยอมรับเลยว่าตัวคูณของตัว Dan Heng เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควร
お注射の時間よ。
มันไม่ใช่แรงแค่คำพูดมันแรงจริงๆนะคุณผู้ชม
客をもてなさないと。諸悪退散。
โอเค ผมจะ buff ให้เต็มที่เลยแล้วกันนะ
天の珍奇をもって一心同期。
เราจะมาลองทางฝั่งของตัว ulti เลยดีกว่า
戦輪は権限した。
ซึ่งตัว ulti ก็จะมีเป็นประมาณนี้
総理、世を注が。
ก็แรงอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเป็น2 stack ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ2 stack ก็ประมาณนี้ ก็แอนิเมชันก็เปลี่ยนแปลงไปแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะ
平気よ。
ระหว่าง 3 stack กับ2
おやすみ。
stack นะ เดี๋ยวผมลองเก็บ stack เดียว
和をもって尊しとなす諸悪退散。
ว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวเฉยว่า <laughs> การโจมตี1 stack มัน เข้าใจแล้วว่ามันต่าง
手の施しようがないわね。
กันที่ damage อะแต่แบบ อยากรู้ว่าแอนิเมชันเฉย โอเค
諸悪退散。
ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับตัว
平気よ。
Dan Heng แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าตัว Dan Heng เนี่ยตัวคูณ damage เขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร
この力が騒いでいる。
โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกสำหรับตัว Dan Heng ก็นะเป็นสายทำลายล้างแต่สไตล์การเล่นพี่แกค่อนข้างเหมือนสายปัญญาถ้าคุณมีแต้ม skill กดนะเราใช่
客をもてなさないと。諸悪退散。お注射の時間よ。一心同期。
ทุกครั้งที่ คุณเก็บ stack แต้ม skill ทางฝั่งของตัว Dan Heng เนี่ย มันจะใช้แถบไอ้เจ้า skill ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ก็ทุกครั้งที่คุณกด skill E ของตัว Dan Heng เนี่ย
戦輪は権限した。総理、
มันก็จะกินทางฝั่งของแต้ม
世を注が。
skill ไว้ด้วย ก็กินไปประมาณ3แต้มแบบเต็มๆเลยนะ ก็จะใช้ตัว Dan Heng ก็ต้องเลี้ยงแต้มไว้ดีๆหน่อยแล้วกันนะ
おやすみ。
แต่ก็คุ้มค่ากับแต้มที่เสียไป เพราะว่า damage มันก็เยอะอยู่พอสมควร ก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะเอาจริงมันก็เยอะแหละ
間に合ったほんの気持ちよ。気にしないで。
緊張は不要だ。
ต้องยอมรับแหละว่าเป็นตัวละครที่เขาหมีอวยออกมาแล้วมันก็อวยเก่งจริงๆนะ
天候の荒波。さあ、飲め。
เนี่ยคือตัวคูณมันแรงมากเลยท่านผู้ชม ต้องยอมรับเลยว่าตัวเลข damage เขาค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควร ไม่ใช่เล่นๆเลย อ่ะ สำหรับตัว Dan Heng ก็จะมีเป็นประมาณนี้แหละ ผมไม่รู้หรอกว่าตัวคูณเขาจะขนาดไหนนะ อ่ะ ผมมาดู skill แบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะ โอเค เวลสูงสุดโจมตีปกติ อันนี้คือโจมตีแบบเก็บ3แบบไอ้เจ้า skill 3 stack นะ อ๋อ ไม่แปลกหรอกที่มันแรงคูณ 250 แล้วก็มีทางฝั่งของ damage จิตภาพ 90% ตัวคูณมันแรงจริงเว้ยท่านผู้ชม ก็สองก็เป็นตัวละคร 5 ดาวแหละ ถ้าเรามองในมุมนั้นนะ เป็นตัวละครสายทำลายล้าง ซึ่ง path ทำลายล้างเนี่ยก็เอาตามแบบที่เกมบอกนะว่าเป็น path ที่สามารถไปแบบได้ทุกทางนะ แบบสมดุลอะเอาง่ายๆ ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับตัวDan Heng ก็ เป็นประมาณนี้แหละ สำหรับกลุ่มดาวเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะมีเป็นประมาณนี้นะมั้งกลุ่มดาว <laughs> ผมไม่ ทำไมผมเรียกกลุ่มดาวตีเกนชินแน่เลย ไม่น่ามีอะไรมากก็แหละ โอเค สำหรับตัวDan Hengก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละที่ผมจะมาให้ดูกันนะ ซึ่งช่วงแรกผมก็ยังไม่เปิดด้านหรอก ผมจะไปเปิดฟูชวดกับตัว lynx ซะมากกว่านะ โอเค สำหรับ patch นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากก็มีอยู่แค่นี้แหละที่จะอยากรีวิวให้ผู้ชมได้ดูกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของผมนะ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ See ya.